ไปแกล้ง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันเกิดพี่เดย์นะทุกคนตอนนี้
โอเคปะ
Happy birthday ดี Smile Today.
มา วันนี้ เรามาแกล้งเดๆกัน มา ทุกคน ไปเข้าไป พูดเลย
ทุกคนคือตอนนี้นะ พี่เดย์เขาก็ได้ sleeping อเมริกาที่เอาอัพแล้วนะคะ คือ เมื่อกี้
วันนี้อะไรเราจะไปแกล้งเซอร์ไพรส์วันเกิด
เราจะไปแกล้ง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันเกิดพี่เดย์นะทุกคนตอนนี้
แล้วที่จริงใช่วันเกิดเดย์ไหม
ไม่ใช่
แล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดู
เที่ยงคืนละ
นี่นะเวลา 12 นาฬิกา โอเคมาวันนี้เดี๋ยวจะใช้อะไรในการแกล้งเซอร์ไพรส์วันเกิดเดย์
เอาไข่มา
มา คือแบบทุกคนคือผมรอแบบคือจนง่วงนอนเองแล้วครับทุกคนคือก็ง่วงนะคือปกติเรานอนกันไวอยู่แล้วนะทุกคน ฮะอะไร
เอาไข่มาแล้วก็เตาะใส่หน้า
เทียน
เอาไข่แล้วก็จุดกระเทียม
เอาขนม เอา ลองหาอะไรดูก่อนไป
ขนม นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา มะม่วงกวนนะคะเดี๋ยวไปหาเทียนก่อนทุกคน
แกล้งแบบนี้ไม่กลัวเดย์โกรธเหรอ
ไม่กลัว เทียนอยู่นี่นะทุกคน ก็
เมื่อกี้หลับสนิทหรือยัง
เดี๋ยว
หลับสักพักหรือยัง เดีย
มัน หลับสักพักหนึ่งนะ แต่เกลนอนไม่หลับ
เพราะเราแกล้ง เพราะเราแกล้งเรานอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยนอนแกล้งเอ๊ะล็อกเลย
โอเคเดี๋ยวติดเลยโอเคอันนี้คือจะทำเหมือนแบบเค้กวันเกิดใช่ไหม
ใช่
แต่เป็นมะม่วงกวนนะ
เดี๋ยวไปเอาเทียน นี่ไปเอาไฟแช็ก
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเรียกคนนั้นเล่นมาช่วยนะ
เป็นไงมีจิ้วเหรอ
แต่ปะ นี่ไฟเช็คอยู่นี่ ไป
เอ๊ะ
ติดไฟก่อน
เอาดูมัน
มา
ติดไฟ
เจาะมา
ที่ไหน
ไง
มาทุกคนเดี๋ยวเกจะ อันนี้ไฟก่อนเลยนะคะ อยู่พยานหลอดตายยัง
เราทราบป่ะ ด้วยได้ชัวร์ จุดเลย จุดเลย
เนี่ยกลัวมันจะตกเนี่ยพี่
จุดเลยจุดเลย จุดเลย
จุดเลยนี่แบบนี้
จุดเลย
โอ้เนี่ยมันตก
ก็ทำให้มันดีๆสิ
ไม่มันเป็นพลาสติกไง
ติดนี่ก่อนติดเลขชัวร์ได้นะ
นี่มันต้องอันนี้ก่อน รอบนี้ได้แน่นอน ไม่มันเอียงไง ก็เลยไม่ได้
โอเคป่ะ ไงลองดิยังไง
Happy birthday to you Happy birthday to you
มาเดี๋ยวช่วยจับ เดี๋ยวไปปลุกคนนั้นแหละ มาดี โอเคตอนนี้คือต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันตก
ตกไม่ได้
เร็ว
ขอโทษ
คือแบบดีจะรู้ตัวไหม
ไม่รู้
อย่าให้รู้ตัวนะ
มันตื่นใจคนนั้นอะ มัน ทุกวันนี้ที่เกียวนอนกับเขาใช่ไหม ตั้งนาฬิกาปลุกแต่ไม่ตื่นคนที่ไม่ตั้งอะตื่น ต้องไปชำระหนี้ละ
ไป เดี๋ยวไปเรียกคุณนั่นแหละมาช่วยตบมือสุสานวาเกิด ไป
พี่เด็กเขาจึงงงว่าพี่โก
เฮ้ยใครสอบ เรียกจีระอยู่เดี๋ยวก่อน ไป
เนี่ยในคนนี้ตลอดเลยพี่โกต้องย่างกี่ละ
ไปเรียกคุณนั่นแหละ ไปปลุกคนนั่นแหละ ไปช่วยตบมือหน่อย ไปช่วยปรบมือหน่อย
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปสุขสันต์วันเกิดดีๆไปแกล้งสุขสันต์วันเกิดดีๆ เบาๆตอนนี้ไม่รู้ตื่นหรือยัง
ตอนนี้พี่เดย์คงจะหลับสนิทมากเมื่อกี้ที่นี่เขาไม่หลับ
ตอนนี้เดย์นอนอยู่ในสตูใช่ไหม ช่วยอะไร มานี่ เบาๆพูดเบาๆ พูดเบาๆ เบาๆ เบาๆ จะ หลับไหมหลับไหมข้างในอ่ะข้างในหลับอ่ะหลับปุยปุยโอเคค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดไป
ปล่อยเลยไฟเดินเข้าไปพัง
สวัสดียอดสวัสดีอี
โซเซ โซเซขึ้นแล้วไป ไป ไปเข้าไปเลย สอนเป็นเจ้าน้อง ดังๆเลยดังๆ เออ ลบไป โอเคไป
Happy birthday
to you. Happy
birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่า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 มานั่งเป่าเป่า
เร็วเร็ว
เค้กเป่าเค้ก
เร็วเนี่ยวันเกิดตัวเองไม่รู้เหรอเนี่ยลุก
เร็วลุกลุก
เร็ว
<laughs>
ไม่ไหว
เร็ว
เร็ววันเกิดเนี่ย
วันเกิดตัวเองก็จำไม่ได้
เร็วเร็ว
เร็วเดี๋ยววันเกิดตัวเองจำไม่ได้เหรอ
Happy birthday to you.
เป่าแรงๆโอ้ยไม่ได้เป็นฟันมากี่ปีแล้ว
เออ
โคตรเจ๋ง
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปกินไป ให้เขานอนต่อไป นั่นแหละ
ทุกคนก็ งง
งง
มาไป
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
โคตรงง
เอาไว้กับมามะม่วงกวง
ให้กินด้วยดิ
เดี๋ยวเนื้อลงมาดู
หมดดิ มึงช่วยชูดิ
เดี๋ยววันเกิดแหละ
ดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เอาละไม่เอาละพอละ
เด้วันเกิดตัวเองจำไม่ได้เหรอ เก็บมาแล้ว
เนี่ย วันเกิดตัวเองเนี่ย
เด้
เดี๋ยวมาดีมาดี
แต่เก
ทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ได้แกล้งคนสมใจแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ คุณรู้สึกเป็นไงบ้างคุณ ทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าใครอยากจะ <laughs> มีช่องสองคนนี้ด้วยนะคะนี่ช่องอะไรครับ
เฟซก็ได้
ไม่มีครับ
ฝากเฟซก่อน
เฟซ
นั่นเลิศบรมจารีครับผม
อ๋อแล้วอันนี้นะคะ
จิรายุวิเชียรชัยคีรีครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับจิรายุวิเชียรชัยเลยขึ้นให้ผมด้วยปกตินี่ไม่เคยขึ้นให้ผมเลย
ฉันขึ้นให้เธอตลอด
อะไรพี่เรียกน้ำหลอดแล้วพี่ว่าไง
เดี๋ยว
เราไปดูคลิปย้อนหลังได้ทุกคนไปดูคลิปที่มีจิรายุได้เกี่ยวขึ้นให้ทุกคลิปเลยเธอพูดมา ไปค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้เกียวด้วยนะคะทุกคนไป